สวัสดีค่ะพี่อ้อยนะ เดี๋ยววันนี้พี่อ้อยจะมาดองมะดันนะคะ มะดันเพื่อนเก็บมาฝากนะคะ ก็จะดองแบบง่ายๆนะคะ ดองเกลือเนาะแล้วเดี๋ยวเอาไว้ทำ พริกเกลือจิ้ม นะคะ ก็ ตอนนี้พี่อ้อยจะ ใช้เกลือ เกลือตัวนี้เนาะมัน ข้างซองนะคะเขาจะเขียนว่า200กรัมนะคะ แต่มะดันมันมีไม่เยอะนะคะพี่อ้อยก็จะใช้แค่ประมาณ100กรัมนะคะ มะดันที่พี่อ้อยจะดองพี่อ้อยจะดองแบบง่ายๆเนาะไม่ยุ่งยาก นะคะ ก็จะใช้เกลือประมาณ100กรัมนะคะ แล้วก็น้ำกรองนะคะ เป็นน้ำที่กรองสะอาดนะคะ ก็ คนให้เกลือละลายเนาะ การดองมะดันที่จะเอาไปทานกับพริกเกลือนะคะ จะไม่เหมือนกับการดองมะดันที่ทำแช่อิ่มเนาะการดองมะดันที่ทำแช่อิ่มจะต้องมีขั้นตอนอื่นอีกนะคะ แต่อันนี้ไม่มีนะคะ จะดองแค่เกลืออย่างเดียวเนาะ แล้วก็ใส่มะดันลงไปเลยนะคะ เก็บ <laughs> มีอะไร ติดลงไป มะดันใส่เลยนะคะ ที่จริงพี่อ้อยกะว่าจะเอาไป ยำ ทำยำปลาเค็มเนาะ กัน เดี๋ยวแบ่งไว้หน่อย ไม่ต้องตัดนะคะ ล้างสะอาดนะคะ ล้างสะอาด แล้วก็ ใช้งานได้เลยนะคะ ถ้าน้ำไม่พอเราเติมน้ำได้นะคะ เพราะว่าพี่อ้อยไม่ได้เอามะดันใส่ก่อนเนาะ พี่อ้อยจะเติมน้ำอีกนิดนึงเนาะ เหลือเอาไว้สัก หน่อย พอดีขวดใหญ่ เอาไปดองหน่อไม้นะคะ เนี่ยเมื่อก่อนพี่อ้อยอยู่ต่างจังหวัดนะปีนขึ้นต้นเลยนะเก็บมะดัน แล้วก็นอนกินอยู่บนต้นเลย กัดกบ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 เขายังบอกโอ้ยกินเข้าไปได้ยังไง <laughs> ไม่เปรี้ยวหรือไง ชอบค่ะ แค่นี้เองนะคะ สำหรับมะดันดองนะคะ จะดองไว้2คืนนะคะจะดองไว้2คืนเนาะแล้วเดี๋ยววันที่เปิดมะดันออกมาแล้วก็พี่อ้อยก็จะทำพริกเกลือเลยเนาะก็จะต่อเป็นคลิปเดียวกันไปนะคะก็ขอบคุณนะคะขอบคุณที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ